ครับผม วันนี้ก็มาคุยเรื่องเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตั้งแต่ปี สองพัน สิบหก นะครับ จนถึง สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย จะใช้รุ่น คล้ายๆกันนะครับ จะเป็นรหัส อาร์ เอส วี สาม นะครับ จะเป็นรหัสจะอยู่ตรงนี้ คันนี้ เป็น ปีสิบ อ่าหก สิบเจ็ดนะครับ อันนี้คืออาการเทอร์โบรั่ว รั่วใบหลังแล้วก็ ใบหน้า ใบหน้าฟาดนะครับ เนี่ยใบหน้าฟาดเป็นลักษณะนี้นะครับ คือใบเดิมเนี่ยใบเดิม ขอบมันจะฟาดกับฝาหน้านะครับ ทำไมถึงฟาดทำไมถึงฟาดนะครับ อาการ อ่าก็คือแกนมันโยกนี่ครับแกนข้างในเนี่ยมันโยกอ่ามันขยับได้นะ โยกแล้วคราวนี้เวลา อ่าเทอร์โบหมุนเนี่ย ตอนเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยเทอร์โบมันจะหมุนตลอดนะครับ พอมันหลวมปุ๊บ พอมันพอมันหลวมปุ๊บเนี่ย ใบขอบใบเนี่ยมันจะฟาดกับฝาหน้านะ เพราะว่า ระยะฝาหน้ากับ ใบหน้าเนี่ยมันจะชิดกันมาก ประมาณไม่เกินหนึ่งมิลนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุด สาม ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้ เวลามันหลวมเนี่ย ขอบใบเนี่ยมันจะฟาดกับฝาหน้าแล้วก็ มันจะทำให้ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันรั่ว ออกฝาหน้าหรือใบหลัง แล้วแต่อาการนะครับแล้วแต่ แล้วแต่คันด้วยนะครับคันนี้ อาการควันควันควันขาว แล้วก็ มาลื้อดูมันจะ ปรากฏว่าใบหน้ามันฟาดอ่ะ คันนี้มี remap อย่างเดียวนะครับ รถเดิม remap อย่างเดียว ได้อยู่ได้ประมาณสามสิบ ปอนด์นะครับถ้าเกินสามสิบห้าเนี่ย อ่าโบมันจะเริ่มหลวมแล้ว ถามว่าใช้ได้ไหมสามสิบห้าปอนด์โบเดิมได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ บูทประมาณนี้แล้วก็ต้องใช้บูทประมาณสามสิบเนี่ย อ่าสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะ คราวนี้ คันนี้ไม่ซ่อมนะครับ คือยกลูก ยกลูก อ่า ของเดิมเนี่ยจะเป็นโข่งแปรผันเนี่ย เป็นโข่งแปรผันนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ ส่วนมากนะครับ ทุกวันนี้เขาใช้แบบนี้หมดแล้วครับ ใช้แบบโข่ง โข่งธรรมดานะครับ โข่งดิบนะ โข่งดิบ เป็นเทอร์โบปาก สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ สี่สิบเอ็ด มิล ตัวนี้จะได้ความโตกว่า จะทนบูทกว่านะครับ ทนบูทกว่าของเดิม ของเดิม สามสิบห้า ปอนด์ก็เริ่มจะคอนจะหลวมแล้ว อันนี้ สี่สิบ ปอนด์ สี่สิบห้า ยังใช้ได้นะครับ จะเป็นไส้ ศูนย์สี่ แล้วมาดูโข่งนะครับ โข่งนี้จะเป็นโข่ง โข่งดิบนะครับ โข่งดิบ คือไม่มีขี้แปรผันนะครับ คือ ไอเสียออกมาแหละ จะเจอใบเทอร์โบเลย แล้วก็คายออก ได้เลย เสียงเนี่ยจะดังกว่า หมายถึงเสียงท่อนะครับ เสียงท่อ เสียงใหญ่ เสียงดังกว่า นะครับ จะทนบูทกว่าของเดิม ของเดิมจะเป็น โข่งแปรผันนะครับ โข่งแปรผันเนี่ย โข่งแปรผันของที่มากับรถก็คือ เอ่อ เน้นให้บูทติดไวขับง่ายนะครับ ถ้าเปลี่ยนลูกใหม่แล้วก็ อ่า ต้องจูนนะครับ ต้องจูนใหม่ด้วย ถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็นเทอร์โบโข่งดิบอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาจูนใหม่ remap ใหม่ จะได้ไม่ต้องรอรอบเยอะ ขับง่ายขับสบาย นะครับ นี่นะครับ สำหรับ อ่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ทุกปี ที่ remap มาหรือ รถเดิมนะ รถเดิม ก็รั่วก็ขาดนะครับ รถเดิมไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดนะ รถเดิมรุ่นเนี้ย ถามว่าทนไหมก็ทนนะ แต่ว่า มันจะมีวันหนึ่งที่ต้อง เปลี่ยนนะครับ มันจะรั่ว รั่วบ้าง ควันขาวบ้างนะ ต้องเปลี่ยน แต่สำหรับรถ remap เนี่ย มันก็รถ โบเดิมเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ใช้ได้ประมาณหนึ่ง ก็ทนเหมือนกันแต่ว่าได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ อ่า ส่วนมากวันนี้เขาจะยกแบบนี้ใส่จะง่ายกว่า จะทนบูทกว่านะครับ สี่สิบ ปอนด์นี่ก็คือใช้ได้ สบาย ใช้ได้ยาวๆนะ แล้วก็ราคาก็ ไม่ค่อยสูงมากนะครับถ้ายกลูกอย่างนี้นะ ไม่ข้ามหมื่นหรือ พร้อมจูนจะหมื่นต้นๆนะครับ พร้อมเปลี่ยนแล้วแต่ร้านด้วยนะ แต่ราคา แต่ละร้านก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละร้าน สำหรับโบสี่หนึ่งอ่ามันจะมีสี่หนึ่ง อ่า สี่สิบจุดห้า สี่หนึ่งแล้วก็สี่สิบสองมิลนะครับ สำหรับอ่า หนึ่งจุดเก้า รถ เดิมๆ remap อย่างเดียวนะ อ่าถ้าอยากให้ boost ติดไวขึ้น หรือ ดึงได้ลึกขึ้นขับสนุกขึ้นก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดอ่าอีกสักชุดหนึ่ง นะครับ อารมณ์จะต่างแล้วก็อย่าลืมแก้วาล์วด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ที่ remap อ่ะ remap ทางที่ดีก็ แนะนำให้แก้ไว้ก่อนเลยครับสำหรับรถ remap remap แล้วแก้ไว้ก่อนจะดีที่สุดครับยังไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบก็ได้เปลี่ยนแค่แก้วาล์วก่อนก็ได้นะ แต่สำหรับรถเปลี่ยนเทอร์โบไปเนี่ย แนะนำให้แก้วาล์วเลยนะครับ มันจะได้ไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์ เพราะว่ารอบการทำงานเนี่ย จะรอบ ใช้รอบเยอะกว่าเดิม นะครับ บูทจะเยอะกว่าเดิมแนะนำให้แก้วาล์วด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม